สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2024 นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง Craig Wright กับข่าวดังที่วันนี้ท่วมโซเชียลวงการคริปโต ข่าวที่ Craig Wright ออกมาฟ้อง Developer และฟ้องบริษัท Square นะครับ คนใหม่ที่มา Craig Wright เนี่ยเป็นบุคคลที่เคยแอบอ้างว่าตัวเขาเป็นซาโตชินากาโมโตะ นะคือเขาเคยเขียน blog post ประมาณว่า ผมเป็นผู้สร้าง Bitcoin ผมใช้นามแฝงซาโตชินากาโมโตะ ผลปรากฏ องค์กรอิสระ องค์กรพันธมิตรของอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ย เขาก็เอา Craig Wright ไปขึ้นลงขึ้นศาล ต่อสู้กันมาหลายปี จนกระทั่งล่าสุดหลายเดือนที่ผ่านมาหลายคนได้เห็นข่าว ศาลตัดสินว่า Craig Wright คุณไม่ใช่ซาโตชินากาโมโตะ นะขยับกระเป๋าขยับ wallet คุณยังทำไม่ได้ นะครับ เรื่องนั้นควรจะจบ แต่มันไม่จบ เพราะอะไร เมื่อคืนนี้มีข่าวว่า Craig Wright นะครับ ยื่นฟ้อง Bitcoin Core Developer และบริษัท Square บริษัท Square ทุกคนทราบดีCEO คือพี่แจ็คดอร์ซี่ อดีต CEO ของ Twitter คนที่เคยดู Titanic ได้โปรดอย่าเปลี่ยนชื่อแกนะครับ Craig Wright เรียกร้องค่าเสียหายไม่เยอะนะครับ 911,000 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลที่เขาฟ้องเนี่ย ข่าวเขาเขียนว่า they wrongfully represented BTC as the true Bitcoin นะพูดภาษาชาวบ้านคือ Craig Wright ไม่พอใจที่ developer เนี่ยนำเสนอ BTC อย่างผิดๆ ว่ามันเป็น Bitcoin จริงๆนะ เพื่อนสมาชิกที่อ่านข้อความนี้นะ wrongfully represented BTC as the true Bitcoin เนี่ยใครที่มีคำแปลที่แตกต่างหรือดีกว่าได้โปรดคอมเมนต์เข้ามา ตรงนี้อธิบายค่อนข้างยาก หรือผมอาจจะอธิบายไม่ถูกนะครับ และข่าวเขาบอกนะว่า ในทวีตล่าสุดของ Craig Wright เนี่ยยังมีการทวีตที่ส่งสัญญาณว่า Craig Wright อาจจะฟ้องผู้ร่วมก่อตั้ง MicroStrategy ฟ้องพ่อใหญ่ Michael Saylor นะแกทวีตประมาณว่า เราผู้ถือหุ้นทั้งหลาย พวกที่เห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง เจ้ารู้หรือไม่หัวเรือที่เจ้าเลือกที่เจ้าสรรเสริญมาเป็นกัปตันอย่าง Michael Saylor เนี่ย กำลังหันเรือเข้าหาโขดหิน และกำลังจะทำให้เรือของเจ้าแตกแตกเป็นเสี่ยงๆจนซ่อมไม่ได้ นะครับ คือข้อความเหล่านี้คดีนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันผมเข้าไปอ่านบนโลกโซเชียลวงการคริปโต ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคลุมเครือ ฟ้องเพราะอะไร คุณต้องการอะไร คุณ ต่อสู้มา 8-9 ปีเนี่ย คุณไม่อยากให้โลกลืม คุณยังหิวแสงอยู่หรือเปล่านะผู้ภาษาชาวบ้านประมาณว่า แกยังไม่อยากออกจากแสง นะครับ ในคำฟ้องนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า stipulation ข้อตกลง ข้อตกลงที่บอกว่า ผมขอท้าให้ Bitcoin Developer ออกมาดีเบตกับผม และถ้าผมแพ้ดีเบต ผมจะยอมถอนฟ้อง นะครับ คือข่าวนี้และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ป๋าชาวฮอสกินสันของขึ้นป๋าชาวออกมาทวีตนี่นะครับป๋าชาวบอก "Why isn't this person in prison? I just can't understand why they continue to let him abuse the legal system to play out his fantasies and sociopathic delusions" นะประมาณว่าทำไมผู้ชายคนนี้ยังไม่ถูกจับเข้าคุก ผมไม่เข้าใจทำไมเขาถึงปล่อยให้ Craig Wright เนี่ยใช้กระบวนการยุติธรรมในทางที่ผิด เพื่อแสดงจินตนาการป่วยๆของเขา จินตนาการของคนโรคจิตที่อ้างตัวเองว่าเป็นซาโตชินากาโมโตะนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูมีทฤษฎียังไงทำไม Craig Wright เล่นไม่เลิก แกฟ้องเพื่ออะไรต้องการอะไร คอมเมนต์เข้ามา วันนี้สั้นๆ มึนๆ ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม